สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้มีเศรษฐีใหม่แน่นอนค่ะสิบหก
อืม
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันจะเป็นวันศุกร์ที่หลายคนจะมีความสุขมาก
แน่นอน รอลุ้นไปพร้อม ๆ กันเลย
ๆ ยังไม่ได้ซื้อเลยอะนะที่มีเลขในใจอยู่เนี่ยไม่รู้จะซื้อทันหรือเปล่านะคุณผู้ชมมา
ค่ะ
อืม
ค่ะมาดูเลขมงคลสะสมกันต่อได้ แต่วันนี้วันศุกร์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะติดตามการลุย การคุย การเคลียร์ปฏิบัติการทวงคืนความยุติธรรมครั้งนี้แบบใกล้ชิดมารอเลยทนายไพศาลเขาตั้งใจจัดเต็มมาเพื่อคุณผู้ชมเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นอานักเรียนนักเลงเจอกันหน่อยไหมล่ะแบบเนี้ยพี่ทนายไพศาลก่อนที่เขาจะมาเป็นทนายเนี่ยโอ้ถ้าเกิดว่าใครได้ดูนะรายการกับหมอลักษณ์นะร้องไห้เลยนะหลั่งน้ำตาเลยเคยเป็นนักเลงมาก่อนด้วยโอ้แต่ว่าสุดท้ายชีวิตพลิกผันมาแล้วก็ตั้งใจมาช่วยคนเพราะฉะนั้นครั้งนี้ลงมาพร้อมกันกับทีมเลยค่ะเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะให้เข้าใจกันเอาถ้าคุยไม่ได้ก็ลุยแล้วก็เคลียร์กันไปเลยค่ะวันนี้ทนายไพศาลนิวนิวแล้วก็หมอหนอนนะคะจะลงพื้นที่ลุยปฏิบัติภารกิจจะเป็นยังไงคุณผู้ชมหกโมงเย็นเป็นต้นไปติดตามได้เลยหรือว่าถ้าใครมีเรื่องอยากให้ช่วยเขาช่วยฟรีนะคะไม่คิด
อืม
อืม
ค่าใช้จ่ายเลยส่งมาเลยในชื่อรายการกับชื่อเพจใน Facebook อันเดียวกัน
ค่ะ
ลุยคุยเคลียร์
อืม คุยลุยเคลียร์ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
อ่าคุยก่อน
อืม
เออใช่
ใช่ไหม เออพี่คิงสลับตลอดเลยเนี่ย
เพราะว่าเขาลุยจริง ๆ อ่ะเออ
ค่ะ
ทนายไพศาลเนี่ยเขาสายลุยอยู่แล้วนะคะ วัยรุ่นสไตล์เนี้ยเยอะด้วยนะเออปกติเราเคยเห็นอายุน้อยร้อยล้าน
อืม
แต่ว่านี่กลายเป็นอายุน้อยอยากจะร้อยคดีซะแล้ว
อืม
เอออ่ะต้องมารอติดตามกันค่ะ ไปกันต่อนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีรถเทรลเลอร์พื้นเรียบ สิบแปด ล้อคันหนึ่ง เขาจอดพักอยู่ริมทาง แต่ว่าพอจอดอยู่ดีๆ ไฟลุกพรึบพรับขึ้นมาหวิดจะบึ้มบั้มค่ะ
อื้อฮือ
ตอนนี้ อ่าแก๊ส แก๊สถูกไฟไหม้แล้วนะครับ ถึงถังแก๊สแล้ว แก๊สฟู่แล้ว มี
ครับ
พักครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูความเครียดของคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดกันหน่อยค่ะแกป่วยหลายโรคเลยแล้วแกก็บ่นกับหลานว่าแกไม่อยากอยู่แล้วแกท้อใจกับโรคที่กำลังเป็นเลยตัดสินใจใช้ปืนจ่อขมับดับสมองฆ่าตัวตายค่ะ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หื
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่ นีเวียซูเปอร์ซีพลัส Nivea is for skin
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสนบาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้ารองท้อง บ่ายอร่อยสดชื่น เย็นเติมวิตามิน หิวดึกสองซองนี้ คู่ซี้คลายหิว เจเล่บิวตี้ อร่อยง่าย คลายหิว ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ขอชุดชุดสุดคุ้ม
จะชุดไหนก็คุ้ม เลือกอร่อยได้ทุกวัน ชุดสุดคุ้ม เก้าสิบเก้า บาทที่แมคโดนัลล์
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
แอปเลือกใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ ดื่มแบรนด์รังนกแท้
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon
ความอร่อยที่แตกต่างที่ต้องลองหยิบสักที ม่วงนี้ที่หวานอร่อยเบอร์ดี้ Zero Sugar ซองม่วงฟินเต็มร้อย อร่อยหวานลงตัว แต่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ม่วงนี้ที่ใช่ อร่อยแบบที่ชอบเบอร์ดี้ Zero Sugar ซองม่วง
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์เงียบ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้ารองท้อง บ่ายอร่อยสดชื่น เย็นเติมวิตามิน หิวดึกสองซองนี้ คู่ซี้คลายหิว เจเล่บิวตี้ อร่อยง่าย คลายหิว ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์ประหยัดไฟ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
แอปเลือกใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ ดื่มแบรนด์รังนกแท้
บ้านและสวน Shopping Week งานนี้มีคนอยากช็อป เราก็หาคนอยากขาย ทั้งเฟอร์นิเจอร์ ของแต่งบ้านต้นไม้ เครื่องใช้ไฟฟ้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ Impact เมืองทองธานี อยากขายโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ลูกหลานเราคนใกล้ตัวเราไม่มีการศึกษาเราจะอยู่ยังไงคะก็กลับมาดูว่าเราช่วยอะไรได้มากแค่ไหนคุณภาพมันไม่ใช่แค่การที่เด็กถือกระเป๋าก้าวเท้าเข้าไปในโรงเรียนทรัพยากรคุณครูเป็นยังไงสถานที่ศึกษาเป็นยังไงเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่สำคัญกับปัจจุบันนะคะมองว่านี่แหละค่ะจะเป็นสิ่งที่จะเอาไปต่อยอดการเรียนรู้ของสถานศึกษานั้นๆสร้างการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างที่เราพูดพูดกันน่ะเป็นเรื่องที่เหมือนกับจะไกลตัวทำได้ยากจับต้องยากแต่จุ๋มว่ายังไงมันก็ต้องเริ่มวันนี้
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี องค์กรที่เชื่อมโยงทุกความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา
จะชุดไหนก็คุ้ม เลือกอร่อยได้ทุกวัน ชุดสุดคุ้ม เก้าสิบเก้า บาทที่แมคโดนัลล์
เจอเจ้ากรรมนายเวรเขาว่า
จะซ่อมรถผมเสร็จเมื่อไหร่ครับเนี่ย
รถลูกค้าเสร็จพรุ่งนี้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ตามเคลมให้
สบายใจ
ประกันติดโล่โทรหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งผ่อนได้นะ
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ
อาจจะทัน
ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้าเปิดวันเปิดแบรนด์
จับคู่สุดคุ้มสองขวดละหกสิบเก้าบาทถึงยี่สิบสามพฤษภาคมนี้รีบสั่งเลยที่ เซเว่น Delivery
ตีห้าห้าสิบนาทีวันนี้มีเศรษฐีใหม่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าจะเป็นใครบ้างนั้นเดี๋ยวสี่โมงเย็นก็รู้กันส่วนคนที่ถามหาฤกษ์งามยามดีมงคลนะเผื่อเช้าวันนี้ก้าวเท้าออกจากบ้านเผื่อเป็นวันสุดท้ายที่ได้ทำงาน ถ้าถูกหวยเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ลาวันจันทร์นี่คือพักได้เลยนะ
เลยนะ
เออไม่เจอกันเลยนะอ่ะพี่บอลเอาซิมงล้อหมอขวัญมาและเลขมงคล
ยากเลยเพราะว่าสวยทุกเลขเลยอ่ะ
เออ
เอาเลขที่พี่บอลซื้อกันละกัน
ไหนบอกได้ไหม
เออแอบบอกว่าพี่บอลซื้อบนสุดกับล่างสุดบอกแค่นี้พอ
หรอ
เออเอาแค่นี้พอ
มีเลขในใจพี่กิ้งแต่ยังไม่ได้ซื้อแต่ไม่ได้อยู่ในวงล้อนี้แต่เดี๋ยวจะเอาเลขมงคลจากวงล้อเนี่ยไปก้าวเท้าแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบที่แผง
หรือไม่ก็ผสมไปผสม
ผสมกันนะน่าจะยังได้นะคุณผู้ชมวงล้อหมอขวัญเอามาฝากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูที่สุรินทร์กันหน่อยเขาบอกว่าหมู่บ้านนี้งวดที่แล้วน่ะรวยกันยกบ้านเลยค่ะ
เฮ้ยเอาเอาน้ำแดงเอาเอาอยู่ๆก็ฟองเฮ้ย
น้ำแดงกันมา
เอาเอาเอาอยู่ๆก็เป็นฟอง
โอ้
อุ้ยอยู่ๆน้ำแดงก็มีฟอง
เอาก็เขาเสียบหลอดลงไปไม่ใช่หรอ
ใช่
เสียบนานยัง
พอเสียบลงไปเสร็จปุ๊บมันก็ไปเออไปกระตุ้นไอตัวคาร์บอนไดออกไซด์ที่อัดลงไปอันนี้อธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เป็นแบบนี้แต่หลักตามความเชื่อก็เฮ้ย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 
เฮ้ย
อยู่ๆก็มีฟองขึ้นมา
เจ้าที่รับแล้วล่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจอมปลวกคุณจำได้ไหม
ครับ
พี่กิ้งถามเอาไว้ว่าอันนี้จอมปลวกหรือเต่า
อ๋อที่เป็นจอมปลวกรูปเต่าใช่ไหม
ใช่ค่ะนั่นแหละแล้วเขาได้เลขสามเจ็ดศูนย์กันมา
เออ
อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านน่ะขอเอาไว้แล้วได้นะคะเพราะว่างวดที่แล้วน่ะเขาโชคดีได้ศูนย์หก
อืม
หวยมันออกศูนย์หกก็จำไม่ได้ละ
ศูนย์หก
เหรอ
เป๊ะเลย
โอ้โหเป๊ะเลยชาวบ้านก็เลยมากันอีกรอบหนึ่งได้เจ็ดสามศูนย์
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูงวดนี้ว่าจะเป็นยังไงนะก็รอซื้อกันไปค่ะโดยคุณตาตุ๋ยที่เป็นเจ้าของอยู่ที่หมู่บ้านโคกกรวดในตำบลขออภัยโคกกระดวดนะคะในตำบลลำดวนอำเภอลำดวนของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกเหนือจากชาวบ้านจะมารวมตัวกันรับความโชคดีงวดนี้เขาก็เลยมาขอกันเพิ่มค่ะและตาตุ๋ยก็เล่าเรื่องน่าขนลุกด้วยนะว่างวดที่ผ่านมามีผีพ่อแม่ลูกมาเข้าฝัน แล้วก็มาย้ำกับคุณตานะว่า อย่าลืมมาขออีกนะอุ้ยจะให้ก็ให้เลยไม่ต้องขอขนาดนั้นก็ได้ก็เลยบอกไปว่าถ้าได้เดี๋ยวจะเอานมกล่องกับรูปปั้นไก่มาเส้นให้ด้วยเดี๋ยวสี่โมงเย็นวันนี้หนูจะจำเลขนี้ไว้ค่ะคุณตาอ่ะส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพากันไประยองหน่อยค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ก็มาขอโชคลาภเหล็กต่อแม่ตะเคียนครับแล้วก็นำชุดมาถวายให้แม่ด้วยนะครับตามที่สัญญาแม่ไว้นะครับ
แล้ววันนี้จะมาทำอะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวจะมาถวายชุดแล้วก็จะเต้นให้แม่ดูนิดนึง
โอ้โห
ฮักคอฮักคอไอเข่งฮักฮักคอฮัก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 เดี๋ยวคุณพี่ขาคุณพี่เต้นอยู่ในพื้นที่ระยองแต่คุณพี่เอาฮักคอไอเทงซึ่งเป็นเพลงใต้มาเจ้าแม่เขาจะเข้าใจไหมอ่ะคุณพี่ต้องเอาเพลงระยองฮีฮีฮีอะไรแบบนี้มาหรือเปล่า
ตกใจหมดเลย
เออเผื่อว่าเจ้าแม่จะเก็ต
เอวจะหักก่อนนะ
โอ้โหเอวดีซะด้วย
สงสัยเขาคุยกับเจ้าแม่แล้วแหละเจ้าแม่น่าจะชอบเพลงนี้
เป็นไปได้เป็นไปได้
เออจังหวะมันได้
พี่เล็กตะพงค่ะมาเต้น entertain ให้กับเจ้าแม่นะคะก็มาไลฟ์เต้นโชว์เลยชุดไทยสีม่วงถือมาด้วยและเจ้าแม่อายุกว่าร้อยปีเป็นไปได้ยุคที่แล้วอาจจะตาตอนย้อนไม่มีอะไรแซ่บๆแบบนี้ให้ได้เต้นกันนะคะแล้วพี่เขาก็ขอโชคลาภค่ะพี่เล็กบอกว่าเคยมาขอห้าครั้ง ขอห้าได้สี่
เหรอ
เฮ้ยก็ไม่ธรรมดานะพี่
พลาดไปแค่หนึ่งเองนะ
เอออาจจะมีสักครั้งหนึ่งที่เต้นไม่ถูกใจเจ้าแม่ไงเออขอห้าได้สี่ครั้งนี้ก็เลยมาอีกค่ะมีแค่ครั้งเดียวที่ไม่ถูกรางวัลก็เลยเอาชุดไทยมาถวายหลังจากเต้นเสร็จก็เอาแป้งที่ทาเจ้าแม่ตะเคียนน่ะลูบๆดูสักหน่อยเห็นร่องรอยอะไรไหมจุดธูปดีกว่าพี่ธูปชัดกว่านะพี่เขาก็เลยจุดธูปแต่ว่ามันมีแค่สองตัวเองอะ
เออ อืม อืม
อ๋อข้างบนมันจางๆเหรอ
เออข้างบนมันจางๆ
อืม
แปดหกป่ะ
ใช่อ่ะ
ชัดนะ วันนี้รู้กันเลย
อื
ว่าเจ้าแม่จะปลื้มหรือเปล่าฮักคอไอเทงฮักฮักคอเดี๋ยวก็รู้
ม
แต่เขาจะไม่มาฮักคอเราใช่ไหม
ไม่ ๆ
เออ
เออ
อ่ะโหแปลกดีเหมือนกันนะอะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นในประเทศไทยนะคะเราเคยได้ยินว่านางฟ้าตกสวรรค์เออ
ค่ะ อืม
อืม
แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าน้องอะไรตกมาจากรถให้คุณผู้ชมมาช่วยกันส่องหน่อยค่ะ
อะไรอ่ะ
เอ๋
เห็นไหมอ่ะกลมๆอ่ะ
ป ไม่ค่อยชัดเท่าไร
ซาลาเปาเหรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหมกลมๆนี่กลมๆ
เออ
อุ๊ย
ก้อนหินเหรอ
ๆมันดูไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันไกลเกิน
น่ะถึงบอกแล้วว่าเราต้องมาช่วยกันส่องค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยไข่มุกมองก้อนหินชัดๆเลย
อืม
เออ
กลมๆกลิ้งๆเหมือนกับก้อนหินแต่พอเข้าไปดูดีเฮ้ยน้องดิ้นได้
อ่า
อ้าว
น้องยังดิ้นเดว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 อยู่กลางถนนอยู่เลยค่ะเออถ้าเราส่องกันแล้วไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรนี่เลยคือพี่วุฒิการช่างเนี่ยพี่วุฒิการยางเขาอยู่หน้าร้านพอดีรีบวิ่งไป
เออ โอ้โฮ โอ๊ย เฉี่ยวไปเฉี่ยวมา
เนี่ยรีบวิ่งไปปุ๊บแล้วก็ไปจับน้องขึ้นมาทำให้เราหายสงสัยว่าอ๋อ น้องคืออุทัยเทวีค่ะ
อ๋อ
โอ้
โอ้
โอ้โฮ
อุ้ยแล้วเขาก็ยังจะเห็นเนอะกล้อง
ย
แล้วพี่
วงจรปิดอ่ะ
เออ
ตาดีมาก
โอ
แล้วเหมือนตอนนั้นเนี่ยพี่เจ้าของร้านก็คือพี่วุฒิเนี่ยเขากำลังนั่งคุยกับลูกค้าอยู่บริเวณที่หน้าร้านแล้วก็เห็นพอดีแล้วก็เฮ้ยมันตกลงมาแล้วมันยังไม่ตายอ่ะ
้
อืม
กลัวรถจะเหยียบค่ะก็เลยเอาผ้าใส่มือแล้วก็ไปจับน้องขึ้นมานะคะพอจับน้องขึ้นมาชัดเจนค่ะน้องอุทัยเทวีแต่ว่าไม่ได้อยู่แถวราชเทวีนะ
อืม
น้องเนี่ยร่วงตกจากรถอยู่บริเวณหน้าร้านวุฒิการยางค่ะในของในพื้นที่ของอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพี่วุฒิเขาต้องเอาผ้ามาห่อมือไว้แล้วก็จับไว้นะคะแล้วก็ดูจากลักษณะของน้องแล้วน้องอุทัยเทวีตัวนี้น่าจะผ่านศึกมาเยอะ
อืม
อืม
น่าจะผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะเพราะว่าดูจากร่องรอยบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าเขาแล้วเนี่ยเหมือนลุยไฟมานะ
อ๋อ เหรอ
ตอนแรกคิดว่าเป็นสีค่ะแต่พอซูมดูดีๆคือบางนิ้วเขาหงิกอ่ะอืมก็เลยคิดว่าน้องเนี่ยอาจจะเคยลุยไฟมาก่อนแต่ว่าตอนนั้นไม่ตายพอรอบล่าสุดตกรถอีกก็ยังไม่ตายค่ะ
โอ้โฮ เก้า ชีวิตเปล่า
เออไม่รู้ว่าอุทัยเทวีหรือน้องแมว
เออ ครับ
มีเก้าชีวิตเหมือนกันนะคะในเมื่อสองรอบสองครั้งสองคราไม่ตายพี่วุฒิก็เลยบอกอ่ะงั้นขอจับหงายท้องดูท้องหน่อยแล้วกัน
เลข เฮ้ยจะมองว่าเป็นเลขอะไรวะเนี่ยเขามาให้โชคแล้ววะ
เลขแปดกับเลขหกอ่ะหนูมองอ่ะ
ฮะ
หนูว่าเลขแปด
เลขแปดกับเลขหกเหรอ เฮ้ยนี่เราช่วยชีวิตนายไว้นะ
แต่ถ้าตรงนี้
อย่าเอามือจับสิ
อ่ะโอเค
อันนี้คางคกลูกห้ามจับ
โอ้โหนี่คือลูกสาวของพี่วุฒิเขาบอกว่าเห็นเหมือนลวดลายใต้ท้องอุทัยเทวีมันเหมือนแปดกับหกนะ
อืม
เอออันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่ว่าอย่ามัวแต่ไปสังเกตตัวเลขอย่างเดียวต้องสังเกตด้วยนะเขาไม่ให้ลูกสาวจับเพราะอะไรล่ะเพราะว่าคางคกตัวนี้เนี่ยทุกตัวแหละเขามีพิษค่ะ
เอออย่า
เขามี
เออ
สุ่มสี่สุ่มห้าจับไม่ได้นะ
ใช่เขามีต่อมพิษทั่วตัวเลยทั้งผิวหนังเอยใบหน้าเอยใต้ตาเอยอย่าไปหาจับนะเพราะว่าบางคนแพ้เนี่ยถึงตายได้นะคุณผู้ชมไปกันต่อค่ะเช้าๆมาออกกำลังกายกันหน่อยนะคะมีแก๊งเซลล์สาวเขาแดนสะบัดเลยถามว่าแดนทำไมอ่ะอ๋อแก้บนองค์เทพบับเบิลบีค่ะ
มองว่าเป็นเลขอะไรวะเนี่ยเขามาให้โชค
โอ้โหโอ้โหแต่ละคนกินกันไม่ลง
โอ้โห
โอ้ แหม่เห็นแล้วอยากเต้นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเขากลายเป็นเทพตั้งแต่เมื่อไหร่เขาเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็นั่นน่ะสิก็ที่นี่ประเทศไทยค่ะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าขอแล้วได้เป็นเทพไว้ก่อนนะเออเมื่อสักครู่นี้เห็นพี่เซลผมสั้นกระโปรงสั้นเนี่ยเกือบหลับนะ
<chuckles> เออ อืม
เออขาพลิกนะแต่ว่ายังกลับมาได้ยังสามารถแดนต่อได้สังเกตดูในมือดีๆของสาวๆเขาถือน้ำแดง
เออ
ถือน้ำมันเครื่องแล้วแถมยังมารำสวยๆรอบองค์เทพบับเบิลบีตายแล้วกลายเป็นเทพไปซะแล้วบับเบิลบีเออเขามาแดนถวายแก้บนนะคุณผู้ชม
ครับ
คือถ้าจากสังเกตดูนะจะเห็นได้ว่าพอหลังจากที่เขาเต้นเสร็จแดนเสร็จเนี่ยก็มีการจุดธูปต่างๆเพื่อที่จะ ถวายน้ำมันเครื่องถวายน้ำแดงนะคะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาเป็นเหมือนเต็นท์รถมือสองอ่ะเขาก็จะมีเหมือนเป็นหุ่นยนต์ของบับเบิลบีไว้สังเกตดีๆจะเห็นมีพี่ผู้ชายเสื้อขาวด้วยพี่ผู้ชายเสื้อขาวที่เขาใส่เสื้อว่าขี้เมาใจบุญคนนี้แหละตัวต้นเรื่องเออถามว่าทำไมถึงเป็นตัวต้นเรื่องเพราะว่าพี่เสื้อขาวคนนี้หรือว่าพี่โกศลอายุสี่สิบเก้าปีเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเอาน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนแล้วหันไปเห็นบับเบิลบีอ่ะเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่
เออ อืม อืม อ่า
เขาก็เลยนึกถึงบับเบิลบีที่กรุงเทพที่อยู่บริเวณสี่แยกเจริญกรุงตัดถนนทรงวาดอ่ะที่ออกข่าวอยู่บ่อยๆเขาก็เลยบอกโอ๊ยคนกรุงอ่ะขอเทพบับเบิลบีแล้วได้
ครับ เออ
เขาก็อยากจะขอบับเบิลบีปราจีนบุรีดูบ้าง
อ๋อของกรุงเทพตรงตลาดน้อยเนี่ยจะเป็นเทพออปติมัสไพรม์
อ๋อออปติมัส
จะเป็นคนละตัวกัน
แต่ว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
เออ จักรวาลเดียวกัน
อ่า multiverse เดียวกัน
ตัวเนี้ยสีเหลืองชื่อบัมเบิลบี
ค่ะ
อ่
อืม
บัมเบิลบีนะ
า
ครับ
ค่ะ
เออตัวของตัวพี่โกศลเนี่ยเขาก็เลยมาแก้บนตามสัญญาเพราะเขาบอกว่าตอนนั้นเขามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
พอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จปุ๊บก็หันไปเห็นพอดีก็เลยยกมือไหว้ส่งๆอ่ะบอกให้ถูกหวยสักทีสิ
เออ
ทีนี้ถูกจริงค่ะได้มาหลักล้านนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าล้านเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยต้องมาแก้บนจริงๆแบบนี้พอมาแก้บนปุ๊บเนี่ยก็อ่ะขอต่อเลยแล้วกันจุดธูปเสี่ยงทายค่ะพอจุดธูปเสี่ยงทายเนี่ยตัวเลขก็ปรากฏขึ้นมาชัดเจนเลยสี่เจ็ดสี่
อืม โอ
โอ้ เขาบอกอ่ะถ้ายังไม่พอใจเดี๋ยวส่องขอดูตรงฐานสักนิดนึงฐานตรงเท้าเนี่ยก็มีตัวเลขเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
มันเป็นเลขกลับอ่ะจะสี่สองหรือสองสี่ดีล่ะ
ได้หมดแหละ
ได้หมดนะ
เออ
แต่ข้างหลังเนี่ยทับศูนย์ศูนย์นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าเลขไหนก็ทดไว้ในใจเย็นนี้รู้เลยทันทีค่ะบ่ายโมงห้าสิบมาเช็คกันสิมันจะตรงกับเลขที่อยู่ในมือไหม
อืม
มาติดตามกันได้ค่ะกับการถ่ายทอดสดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีถ่ายทอดกันแบบสดๆดูกันแบบใกล้ชิดติดจอเหมือนอยู่ติดขอบเวที
อืม
รวมถึงเนี่ยระหว่างการถ่ายทอดสดนะคะก็มีซิทคอมสนุกสนานค่ะอย่างบ้านเคียงเรียงเบอร์มาไขความรู้เรื่องราวของสลากกินแบ่งรัฐบาลกับทีมนักแสดงชื่อดังพี่วิลลี่แม็กอินทอชพี่ปออันนบพี่เสนาหอยนะคะก็มาติดตามกันได้แบบสดๆเลยนะคะกับการถ่ายทอดสดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมบ่ายโมงห้าสิบหลังจบข่าวเที่ยงอมรินทร์ค่ะทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่ค่ะ
ครับรอลุ้นกันได้เลยนะเออวันนี้เนี่ยไม่รู้แหละใครทำอะไรอยู่ช่วงบ่ายแล้วมีนัดกัน
ค่ะ
พาไปต่อที่สกลนครนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้กำหมัดแล้วนะมันน่าขังลืมไปเลยตำรวจไปบุกรวบตัวโจรนะครับตระเวนงัดตู้หยอดเหรียญงัดหลายจุดด้วยกันเจ้าของตู้ก็เดือดร้อนกันไปปรากฏพอจับตัวได้ถามว่าเอาเงินไปทำอะไรคำตอบมันอย่างที่บอกคุณผู้ชมควรจะขังลืมไปเลยเพราะเขายอมรับสารภาพว่าเอาเงินไปใช้หนี้ค่ายาบ้าครับ
เดี๋ยวพี่ผมทำอะไรพี่ครับพี่ แต่ผมว่าผมเสพอยู่ครับ เอามือไขว้หลัง ไขว้หลังไว้ อยากรู้ไหมทำอะไรผิดครับผมเดี๋ยวมันก็รู้ ครับ ไอพี่ครับอยู่ใคร อยู่คนเดียวครับ ลุกน้าผมไป นอนอยู่บ้านนะครับ อะไรในกระเป๋า ไม่มีครับ ลุกขึ้นมา
นี่แหละครับคุณผู้ชมตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองสกลนครนะครับจับกุมอมรศักดิ์หรือว่าน้องเจนน้องเจนอายุแค่สิบแปดปี
โอ้โฮ
ที่พูดได้แบบนี้เพราะว่าสิบแปดปีขึ้นไปไม่มีกฎหมายเยาวชนคุ้มครองแล้วนะครับคนนี้พ้นจากการเป็นเยาวชนแล้วแล้วดูสิพาตัวเองไปอยู่ที่จุดไหนกลายเป็นผู้ต้องหาทันทีคดีลักทรัพย์นะครับไปตระเวนงัดตู้หยอดเหรียญแล้วก็สุดท้ายต้องมาวิ่งหนีตำรวจหัวซุกหัวซุนแล้วรอดไหมล่ะก็ไม่รอดจับกุมตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลหางโฮงอำเภอเมืองของจังหวัดสกลนครนะครับตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจบอกว่ามันจะมีโจรอยู่คนหนึ่งออกตระเวนก่อเหตุลักตู้หยอดเหรียญเนี่ยทั่วพื้นที่เลยนี่แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดติดตั้งเอาไว้บันทึกเอาไว้ได้ด้วยตู้เติมน้ำมันเครื่องซักผ้าตู้หยอดเหรียญ
ค่ะ
มันเจอตรงไหนมันงัดหมดเลยนะฮะเออหลายพื้นที่ในสกลนครกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานบันทึกได้หลายจุดเจ้าทุกข์ก็มีการทยอยเข้าแจ้งความกันหลายพื้นที่จนในที่สุดเนี่ยตำรวจสืบทราบว่าคนก่อเหตุก็คือน้องเจนอมรศักดิ์คนนี้แหละครับคุณผู้ชมผู้ต้องหาเปิดเผยนะครับว่าสาเหตุที่ต้องไปก่อเหตุตระเวนงัดตู้หยอดเหรียญเนี่ยเพราะว่าตกงานไม่มีงานทำประกอบกับว่าแม่เนี่ยไปติดเงินกู้นอกระบบหากไม่มีเงินไปจ่ายจะโดนข่มขู่อีกต่างหากที่สำคัญคือตัวผมอะไปติดหนี้ค่ายาบ้าที่ซื้อมาสองถุง
เอาหมดนะทุก
เป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
โอ้โห
โอ้โหมันต้องกี่เม็ดเนี่ยยาบ้าราคาสูงขนาด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเดี๋ยวนี้เม็ดละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทอะ
นี่มันราคาส่งเลยปะเนี่ย
เออหารไปสินะหลากหลายสิบเม็ดนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่รู้ว่าซื้อไปทำอะไรขนาดนี้ถ้าซื้อขนาดนี้แล้วติดหนี้เยอะขนาดนี้แปลว่าขายด้วยหรือเปล่าตำรวจก็ต้องไปขยายผลกันต่อนะครับอ่ะแต่เขาก็ยอมรับในภายหลังว่าที่ไปซื้อมาสองถุงใหญ่ๆนั้นเอาไปขายต่อครับแต่กลับใช้เงินที่ขายยาบ้าได้จนหมดอ๋อ คือลงทุนแต่ไม่เอาเงินไปลงทุนที่ต้นทางแต่ว่าลงทุนในเรื่องที่ผิดกฎหมายอีกต่างหากผิดไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมท้ายที่สุดเนี่ยโดนไอตัวพ่อค้ายาเนี่ยมันทวงหนี้ไม่มีทางออกก็เลยมาก่อเหตุเนี่ยตระเวนขโมยงัดตู้หยอดเหรียญแบบนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาอมรศักดิ์เสพยาเสพติดมียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วก็ลักทรัพย์ด้วยเอ้าเขาเพิ่งจะสารภาพว่าเขาเอาไปขายด้วยก็ต้องแจ้งข้อหาค้ายาบ้าด้วยไหมครับพี่ตำรวจฮะแล้วที่ไล่สาธยายมานะบอกว่าแม่ติดเงินกู้ต้องเอาไปใช้หนี้แล้วก็มีหนี้ยาบ้าพี่บอลว่าไอ้อย่างหลังนี่แหละของจริง
เพราะว่าถ้าเขาจะใช้หนี้แม่จริงๆเงินที่ได้มาทำไมไม่ไปจ่ายอ่ะจ่ายหนี้แม่
ก็นั่นน่ะสิ อืม
แบ่ง
รวบตัวได้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมเท่ากับเป็นการตัดอนาคตตัวเองอายุเพิ่งจะสิบแปดปีเท่านั้นเอง
โอ้อนาคตยังอีกไกลเลยนะ
เออ
ช่วงนี้มะม่วงยังเยอะไหม
เยอะ
ดกอยู่ค่ะ
อืมทยอยเก็บกินอยู่
เจอหน้าใครเนี่ยแจกแต่มะม่วงทั้งนั้นเลย
เออช่วงนี้บางคนบอกว่าหน้าบ้านจะติดป้ายเขียนเอาไว้งดรับมะม่วงชั่วคราว
เออ
เออ
แต่ยังรับอยู่นะคะคุณผู้ชมล่าสุดเพิ่งรับน้ำปลาหวานจากแม่วาสนามาต้องการมะม่วงด่วนเลยค่ะตอนนี้แล้วมะม่วงที่มันออกมาเยอะจริงๆในฤดูกาลนี้ไม่ใช่แค่คนนะคะที่รู้สึกว่า
ใช่
เต็มต้นน่ากินจริงๆน้องช้างเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่านุชนุชกินไม่ทันหรอกเดี๋ยวเราช่วยกิน สำคัญเหมือนกันนะ
เออ
โอ้ถ้าช้างมาทางนี้เด็กๆจะวิ่งไปทางไหน
นั่นน่ะสิ
อืมเพราะว่าช้างป่าก็คืออันตรายก็แตกต่างจากคนคลุ้มคลั่งอ่ะ
ใช
ค่ะ
เขาก็ตัวให่ญ่แล้วบางทีเขาวิ่งเร็วด้วยนะคะ
อืม
อืม
แต่ถ้าพูดถึงหน้านี้ฤดูนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มะม่วงอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ครับ
ทุเรียนก็ไม่แพ้กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามิติใหม่แห่งการขายทุเรียนเขาเรียกว่าอุ้ยแหวกกฎฉีกทุกกฎจริงๆเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาติดตามแต่ว่าช่วงนี้พบกับสิ่งดีๆกับ
อืม
Plus กาบาบำรุงไขข้อกันหน่อยค่ะ
เอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ตื่นมาเช้านี้รู้สึกว่ามันตื้อๆมึนหัวค่ะ บางทีเนี่ยมันจะวูบจะวูบเหมือนบ้านหมุนยังโคลงเคลงอยู่ เมื่อคืนนอนไม่หลับนะคะ บางคนเนี่ยปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังตึงขาลงไปนะคะ ปวดจนนอนไม่ได้ กระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ ทานอะไรมาก็แล้วก็ยังไม่ดีขึ้น
กราบมงกราบ
ค่ะ
อืม
หมีไหมคะหรือว่าไม่มี
เออกับกับ
กราบเฉยๆ
รีนนี่แหละฮะ
เอออันนี้คุณยายเทศใช่ไหมเ
เออ
ใช
ดี๋ยวดูพ่ระเทศกันบ้างคุณผู้ชมอันนี้ของแท้เลยนะคะเพราะว่าพระบอกว่าจะไม่ทนแล้วค่ะมีวัยรุ่นงานการไม่ใช่ต้องบอกว่าเรียนสิเนาะเป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชนโรงเรียนไม่รู้ไปมาตั้งแก๊งขโมย
ค่ะ